โอเคค่ะ มาดูวิธีเทคนิคการ หนีบผมนะคะ หนีบแบบไหนให้ผมตรงนุ่มเงานะคะ นะคะ มาดูเทคนิคการหนีบกันนะคะ เทคนิคการหนีบผมให้ผมตรงนุ่มเงาดูมีน้ำหนักนะคะ แบ่งผมอย่าแบ่งช่อใหญ่ อย่าเยอะจนเกินไปนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้แปรงดึงผมให้ตึงนะคะ ดึงออกมา ค่อยๆกระเถิบที่หนีบเข้าโคนนะคะ ระวังลูกผมลูกค้าด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ดึงมาค่ะ ไม่ต้องรีบ ดึงนะคะ ค่อยๆลากช้าๆให้ความร้อนได้ทำงานนะคะ หนึ่งช่อเราจะหนีบไม่เกินห้าครั้งนะคะ ส่วนไหนที่แข็งแรงนะคะ เราก็หนีบส่วนนั้นเลยค่ะ ดูนะคะ ดึงเส้นผมให้ตึงนะคะ ค่อยๆขยับตัวหนีบเข้าโคนผมลูกค้านะคะ มั่นใจแล้วลากออกมาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมคะ เงาไหมคะ การทำงานดึงให้เป็น step นะคะ ดึงให้เป็น step นะคะ ไม่ต้องไปย้ำกลับนะคะ อืม ดูนะคะ ดึงช่อผมให้ตึงตามแนวรูปศีรษะนะคะ ตั้งฉากกับศีรษะนะคะ แนะนำเทคนิคการหนีบสำหรับน้องๆ พี่ๆน้องๆ ช่างเสริมสวยรุ่นใหม่นะคะ ที่ยังหนีบผมไม่ตรง ยืดผมยังไม่ตรงไม่เงานะคะ ดูได้เลยนะคะ คลิปนี้นะคะ แชร์หรือบันทึกเอาไว้ได้เลยนะคะ แชร์เก็บไว้ได้ดูไอ้ดูได้เลยนะคะ ได้ดูไว้ อืม เราจะทำแบบนี้ทั้งศีรษะเลยนะคะ ดูนะคะ เงามากนะคะ อุปกรณ์ที่หนีบสำคัญนะคะ แนะนำนะคะ ตัวนี้หนีบดีมากมากๆนะคะ ตัวหนีบนี้ ดีมากๆนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคของเรานะคะ แต่ขอการันตีเลยนะคะ ตัวนี้ยี่ห้ออบิดอสนะคะ เข้าได้ถึงโคนผมเลยนะคะ ตัวนี้นะ หน้ากว้าง สองจุดห้า นะคะ ดูนะคะหนีบดึงให้ตึงนะคะ ยกองศาด้วยนะคะ โคนผมจะได้ดู smooth นะคะ ดึงให้ตึงนะคะ ดึงไปเลย หนีบแบบไหนให้ผมดูเงาดูคิ้วนะคะ ยืดแบบไหนลงน้ำยาแบบไหนนะคะ ยืดแล้วหนีบไม่เหนื่อยนะคะ ดูนะคะ เงาวิ้งไปเลยนะคะ อืม ว่า ค่อยๆกระเถิบเข้าโคนนะคะ มั่นใจแล้วดึง ดูนะคะ เงามากๆเลยนะคะดู ผลิตภัณฑ์ดีนะคะ อุปกรณ์ดีนะคะคลายโครงสร้างของเส้นผมนะคะ ให้ได้ แปดสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในการยืดตรงนะคะ เราจะหนีบไม่เหนื่อย เห็นไหมคะ ศีรษะนี้เราใช้เวลาในการหนีบประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เอา ลองเอาไปใช้กันนะคะ เทคนิคดีๆ เทคนิคที่เรามอบให้ไปนะคะ ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันนะจ๊ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรต่อไปเดี๋ยวจะนำมาเสนออีกนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ